มันก็มาเรียนผมก็
เอ้ยน้องดอกไม้อยู่นี่
อาบน้ำแล้วก็หุงข้าว
นี่น้องดอกไม้ ดอกไม้ลูก ดอกไม้
เฮ้ยพี่โยม
พี่ชมนี่ว่ะดอกไม้ เฮ้ยอะไรพี่โยมวะ เฮ้ยพี่โยม พี่โยมเป็นไร พี่โยมเป็นไร โอ้พี่โยมไปขโมยน้องดอกไม้มาแน่พวกมึงไม่เห็นกันหรือเปล่าวะ ดอกไม้ลูก
เฮ้ย
พี่โยมเอาน้องดอกไม้ไปไหน
เฮ้ยพี่ยม
เฮ้ย น้องใหม่มาสิมึงจะรออะไร ตามไปดิ พี่โยมจะเอาน้องดอกไม้เข้าป่านะมึงไม่เห็นกันเหรอ พี่โยม ลองเอาน้ำไปให้พี่โยมกินดิให้พี่โยมใจเย็นก่อนดิ
พี่ยมกินน้ำไหม
ร้อนน้องลงน้อง
ทิ้งไม้เลย ทิ้งไม้กันนะโอเคพี่
พี่โยมกินน้ำไปก่อนมาเอ้ยลง ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. frank นะทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ผมเนี่ยโกรธมากๆเลยนะตอนนี้เป็นเวลา4 โมง 5 โมงละทุกคนเชื่อไหม วันนี้เนี่ยคือผมนอนทั้งวันนะเนื่องจากว่าผมเนี่ยเพลียผมหลับไปตั้งแต่ประมาณ2 โมงผมตื่นมาอีกที5 โมงแล้วฮะประมาณเนี้ยแล้วผมตื่นมาวันนี้เนี่ยมีน้องหลงน้องวิน แล้วก็ไปเรียนกันมีน้องดอกไม้ทุกคนเชื่อไหมกลับมาปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้คือพวกน้องหลงน้องใหม่น้องวินเนี่ยอยู่บ้านกันพอเวลาผมตื่นมาปุ๊บผมถามว่า น้องดอกไม้ได้ทำการบ้านหรือยังมีคนสอนหรือยังทีเนี้ย ผมก็บอกยังพี่ไม่รู้ผมถามใครๆก็ไม่รู้ว่าน้องดอกไม้ไปไหนตอนนี้เนี่ยน้องดอกไม้หายตัวไปนะทุกคนแล้ววันนี้ผมจะมาตามหาน้องดอกไม้คือผมเนี่ยขี่รถตามหาทั่วเลยนะที่นู่นที่นี่ที่นั้น ผมว่าน้องอาจจะไปเล่นกับเพื่อนหรือเปล่าน้องอาจจะไปเล่นกับคนข้างบ้านหรือเปล่าอย่างนี้หรือว่าน้องอาจจะไปเล่นน้ำที่สะพาน แต่ไปดูแล้วกี่ที่กี่ที่ก็ไม่เจอนะ ที่สุดท้ายก็ผมก็เลยต้องมาตรงนี้นะทุกคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะน้องดอกไม้หายตัวไปนะทุกคนแล้ววันนี้มากับน้องหลงด้วย นี่นะครับ
สวัสดีครับผม
ก็มากับน้องหลงแล้วก็มากับน้องใหม่นะทุกคน
สวัสดีครับน้องใหม่นะทุกคน
คือ พี่จะถามดิตอนพี่นอนเนี่ยน้องกลับมาพวกมึงเห็นกันไหม
ไม่เห็นพี่ผมแบบผมเล่นเกมผมไม่ได้มองเลยเลย
เล่นเกมไม่ได้มองแล้วมึงด้วยเห็นปะ
กลับมาแล้วก็แป๊บหนึ่งผม
น้องกลับมาพร้อมกับมึงนี่นั่งรถประจำทางอ่ะ
ใช่กลับมาห้องผมแต่ผมไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
ใช่
โอ้โหน้องคนเดียวพวกมึงอยู่บ้านไม่ดูกันเลยทุกคนผมต้องใช้คำแบบนี้เพราะอะไรผมโกรธนะไม่รู้ว่าน้องดอกไม้เนี่ยตอนนี้ไปไหนก็มีที่สุดท้ายที่ผมจะมาตรงเนี้ยแบบที่ท่านพูดไว้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาที่ตรงนี้เป็นที่สุดท้ายเพราะว่าน้องไม่อยู่บ้านตอนนี้เป็นเวลาที่ จะต้องกินข้าวของน้องละแล้วก็ถึงเวลาจะต้องทำการบ้านละโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปตามหาตรงนี้ว่าอยู่หรือเปล่านะไปทุกคนไป ก็ทุกคนครับน้องแต่ละคนที่อยู่ในบ้านน้องแฟรงค์เนี่ยน้องแฟรงค์ก็เข้าใจนะว่ากลับมาแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรแต่เมื่อคืนนะน้องแฟรงค์เพลียจริงผมหลับตั้งแต่ประมาณ2 โมง 3 โมงตื่นมาที5 โมงตอนเนี้ย คือถามน้องดอกไม้ว่าทำการบ้านยัง ไม่มีใครตอบผมได้เลยนะ ไม่มีใครตอบผมได้เลย ทุกคนฮะ ไม่มีใครตอบผมได้จริงๆว่าน้องดอกไม้ไปไหน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ผมก็เลยต้องรีบเดินทางมา รีบไปดูในน้ำเลย โหฝากน้องไว้กับพวกเองไม่ได้เลยว่ะ โห ตื่นมาก็เพลียพี่ทำงานนี่พี่เหนื่อยมากเลยนะน้อง ช่วยดูพี่น้องดอกไม้หน่อยที่หลังอยู่กันเต็มบ้านเต็มช่องเลยน้องวินก็ตอนนี้ไปหาบ้านน้าผมอยู่ อะไร
ใคร
เสียงอะไรอ่ะ
ใคร
ใครวะพี่
ใครอ่ะ
ก็น่ากลัว
ไปเดินไปดูดิกลัวก็กลัว
ขึ้นมาเนี่ย
กูลุยเลยแหละน้องดอกไม้หายเนี่ย กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
วะ
ฝากไว้กับพวกมึงพวกมึงไม่ดูแลกูเลย
นั่นน่ะพี่
ผม
ที่หลังไอ้น้องใหม่เล่นเกมน้อยๆหน่อยนะพี่ฝากน้องไว้ดู น้องหายเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ครับ
ใครอ่ะ น้องหลงที่หลังเองกลับมาน่ะ น้องอ่ะดูช่วยทำการบ้านช่วยสอนนะ ไม่ใช่กลับมาถึง ทำได้อย่างอื่นนะพี่แฟรงค์บางทีพี่แฟรงค์ก็ไม่ว่าง
ผมก็มาถึงผมก็
เอ้ยน้องดอกไม้อยู่นี่
อาบน้ำแล้วก็หุงข้าว
นี่น้องดอกไม้
ใครวะ
ดอกไม้ลูก ดอกไม้
เฮ้ยพี่โยม
พี่ชมนี่ว่ะดอกไม้ เฮ้ยอะไรพี่โยมวะ เฮ้ยพี่โยม พี่โยมเป็นไร พี่โยมเป็นไร โอ้พี่โยมไปขโมยน้องดอกไม้มาแน่พวกมึงไม่เห็นกันหรือเปล่าวะ ดอกไม้ลูก
เฮ้ย
พี่โยมเอาน้องดอกไม้ไปไหน
เฮ้ยพี่ยม
เฮ้ย น้องใหม่มาสิมึงจะรออะไร ตามไปดิ พี่โยมจะเอาน้องดอกไม้เข้าป่านะมึงไม่เห็นกันเหรอ พี่โยม พี่โยมน้องลงมาน้องลงมาถอยมาถอยมา พี่โยมพี่โยมใจเย็นพี่โยม พี่โยมใจเย็น น้องหลงอย่าเข้าน้องหลง พี่โยม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มึงต้องระวังละ เดี๋ยว
ทิ้งไม้ไปทิ้งไม้
พี่โยมทิ้งไม้ก่อนได้ไหมพี่ พี่โยม พี่โยมเป็นอะไรหรือเปล่า โกรธอะไรหรือเปล่า ดอกไม้ลูกกลับบ้านกันไหม หนูอยู่กับพ่อไม่ได้ลูก หนูต้องกลับไปอยู่กับพี่แฟง หนูอยู่นี่ไม่ได้นะ หนูต้องเรียนอะ น้องหลงอย่าเข้าไปใกล้ๆนะ ดอกไม้ลูกกลับมา เฮ้ยเฮ้ยน้องหลงออกมา น้องหลง น้องหลงออกมา น้องหลงออกมา เดี๋ยวมันฟาดมึงกับไม้ ออกมาออกมา ทุกคนนะ พี่ยมเอาจริงละ
พี่ยมเนี่ยคือเขาจะเอาคืนลูกหรือเปล่า
เขาจะเอาคืนลูกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ น้องใหม่มึงหนีไปสักไกลเลยนะมึง พี่โยม ค่อยๆคุยกันไหม
เขาไล่ไปก่อน
ค่อยๆคุยกันก็ได้พี่โยม แล้วน้องทาสานไปไหนวะ กูไม่เจอน้องทาสานเลยวันนี้
คือตั้งแต่พี่บอกไงพี่ที่เขาแยกทางกันเนี่ย
เขาแยกทางกันก็ไม่รู้ว่ามาตรงนี้เจอกัน เอ้ยเอ้ยพี่โยมเอาหินก้อนเบ้อเร่อเลยน้องหลงทอย เฮ้ย เฮ้ย พี่โยม พี่โยมใจเย็นๆ พี่โยมใจเย็นๆนะพี่โยม พี่โยม พี่โยมให้พวกเรากลับอย่างเดียวอะ พี่โยมไม่ให้เอาน้องดอกไม้กลับเลยอะ ทุกทางก็ไม่ให้เอากลับ เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะลองเข้าไปคุย พวกมึงรอเนี่ย นะ คนเรื่องยากแล้ว พี่โยม
กินน้ำไหมพี่จ้าพี่ยม
พี่โยม กินน้ำไหม พี่โยม กินน้ำไหม
ระวังนะพี่แบ๊
กินน้ำไหมพี่โยม
พี่แบ๊
กินน้ำเปล่า เฮ้ย เฮ้ย พี่โยมใจเย็น พี่โยม พี่โยมใจเย็น น้องใหม่พวกมึงจะหนีไกลทำไม พี่โยมเขาทำอะไรเขารู้ พี่โยม พี่โยมใจเย็น ผมแค่จะคุยกับพี่โยมก่อน ใช่ลูกพี่โยมผมเข้าใจ เอางี้ พี่โยมเอาใจเย็นๆก่อน นะ ผมขอร้องพี่โยมแหละ อ่ะ ดอกไม้ กลับกับพี่แฟรงค์ไหมลูก หนูต้องกลับสิ หนูอยู่กับพ่อไม่ได้ แล้วทำไมหนูมา หนูไม่บอกพี่แฟรงค์ล่ะ ไม่บอกพี่ๆในบ้านล่ะ พ่อไปเอาหนูมาเหรอ อ้าว หนูไม่อยากกลับไปเรียนเหรอลูก ไม่อยากกลับ ทำไมอ่ะ เป็นเพราะอะไร อยู่กับพี่แฟรงค์ไม่สนุกเหรอคะ
ใช่พี่
หนูไม่อยากเหรอ หนูจะมาทนลำบากในป่าทำไมล่ะลูก ฮะ ลองเอาน้ำไปให้พี่ยมกินดิให้พี่ยมใจเย็นก่อนดิ
พี่ยมกินน้ำไหมพี่
ร้อนน้องลงน้อง
ทิ้งไม้ไป ทิ้งไม้กันนะโอเคพี่
พี่ยมกินน้ำไปก่อนมาเอ้ยลงอุ้ยพี่ยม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 ใจเย็นพี่ยม ลงไม่ต้องละลงไม่ต้อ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 งละไม่ต้องละไม่ต้องละไม่ต้องละ
ก็ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องละ โห
เข้าไปใกล้ไม่ได้เลย
เข้าไปใกล้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง งั้นอยู่ตรงนี้แหละโอ้โหน้องใหม่มึงวิ่งทีมึงไม่ห่วงเพื่อนห่วงฝูงเลย มึงยิ่งวิ่งทีไกลเลยนะมึง พี่โยม พี่โยมนี่น้องแฟงเองนะ พี่โยมจะเอาลูกคืนเหรอ พี่โยมคิดดีแล้วยัง
เลี้ยงร้อยป่ะพี่ยม
ฮะ ผมเข้าใจว่าลูกพี่โยม แต่พี่โยมมั่นใจใช่ไหม มั่นใจว่าจะเอาน้องดอกไม้เลี้ยง ไม่มั่นใจแล้วพี่โยมเป็นอะไรอ่ะ พี่โยมไล่พวกเราอ่ะ เข้าใจว่าลูกพี่โยมเดี๋ยวพี่โยมคุยกับผมใจเย็นๆนะเดี๋ยวผมตั้งกล้องอ่ะผมไม่ไปใกล้พี่โยมหรอก ผมไม่ไปใกล้อ่ะ ผมจะอยู่ตรงนี้ อ่ะพี่โยม อ่ะในเมื่อพี่โยมไม่เข้าใกล้ผมก็ไม่เข้าใกล้
พี่ยังกินน้ำไหมครับ
พี่โยมไม่กินน้ำหรอกเอามานี่กูกินน้ำก่อน
ให้ชิมน้ำดู
พี่โยมจะเอาน้ำเปล่า อ่ะให้พี่โยมไป ดอกไม้มาหาพี่แฟงไหม
คือเหมือนน้องเปลี่ยนไปเลยนะพี่
กว่าที่กว่า พี่โยมใจเย็นๆนะ
ชิโนเลยเจ
ใจเย็นนะพี่โยม ดอกไม้มาหาพี่แฟงไหม บ้ากี่ละ
คือพ่อเขาเนี้ย
มาไหมลูก
เหมือนจะห่วงนะทุกคน
ทำไมอ่ะ หนูไม่กลับมาหาพี่แฟงเหรอ พ่อจะไปเข้ามา มาไหมลูก
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อจะกิน มาไหมลูก
น้องทำไมเรียนเขาเรียนทำไม
มาไหม พี่โยมใจเย็นๆดิพี่โยม ทุกคนตอนนี้พี่โยมเขาไม่ยอมอะไรเลยนะ ไม่ยอมสักอย่างเลยอ่ะ คือเรียกน้องดอกไม้น้องดอกไม้ก็ไม่กลับ น้องดอกไม้กลับไปอยู่กับพี่แฟงไหม ไม่หรอทำไมลูกยุงมันเยอะนะลูกอยู่ในป่าน่ะ หนูเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้ยทำไงดีวะ เนี่ยเห็นไหมยุงก็เยอะอ่ะ นะพี่โยมไม่กินน้ำมึงละ เรื่องทิ้งอีก
ไม่กินน้ำที่ไหนพี่น้ำไม่ให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ที่เหลือ
เข้าไปเลย
ไม่รู้
คือตั้งแต่เขาทะเลาะกับพ่อน้องทัศายวันนั้นให้เขานี่
เปลี่ยนไปเลยใช่ไง
เปลี่ยนใช่
พี่โยมจะไปไหนวะ
เขาเปลี่ยน เฮ้ยพี่โดน
ทุกคนดู น้องใหม่มึงจะวิ่งไปไหนวะ พี่โยมเขาไม่ทำอะไรมึงหรอก ถ้ามึงไม่ไปแตะตัวน้องดอกไม้อะ ดอกไม้กลับมาหาพี่แฟงไหมลูก ไม่กลับ พี่โยมเขาเป็นอะไรของเขาวะ เขาเปลี่ยนไปมากเลยนะฮะ
จริงพี่
เปลี่ยนไปตั้งแต่ทะเลาะกับพ่อน้องทาซานวันนั้นอะ เขาคิดว่าเราทำให้ทะเลาะกันหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าความคิดพี่โยมเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้พี่โยมเปลี่ยนไป
แต่พี่แฟงเรานี่ไม่ใช่แบบนี้
เอ
ที่พี่แฟงเรานี่เขาเรื่องจากพ่อน้องทาซานกินเหล้าไม่ใช่
อเรื่องจากพ่อน้องทาซานกินเหล้านะไม่เกี่ยวกับพี่โยมนะ
แล้วก็ เขาขอตังค์พี่โยม
เขาขอตังค์พี่โยมแล้วก็ทะเลาะกันแล้วทำไมวันนี้พี่โยมมาแปลกจัง ดู ดอกไม้ ดอกไม้กลับกับพี่แฟงไหม กลับไหมลูก
ปิ่น
เอาไหม
ทำไมอ่ะ
ปิ่นเลยขึ้น
ไม่เอา น้องดอกไม้ไม่มา
เดี๋ยวพ่อเขาก็มาสองคืน
มานี่มานี่ มานี่พี่โยมแกมีหินนะเว้ย มึงดูดีๆอันตรายนะ
ผมจะเป็นผมพร้อมวิ่ง
นี่
ผมว่าเราต้องแบบคุยให้รู้เรื่องไปเลยพี่
โอเคพี่โยมผมไม่ยุ่งกับน้องดอกไม้ก็ได้ ทุกคนตอนนี้ เรียกน้องดอกไม้กลับก็ไม่ได้
น้องไบค์มานี่มาน้องเดี๋ยวไหม ช่วยชี้หน้าผม น้องเดี๋ยวไหม
เรียกป้าบอก
น้องเดี๋ยวไหมมาที่มา
โอ้ยพี่โยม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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพี่โยมใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นพี่โยม โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ผมว่าเรายิ่งเข้าไปยุ่งกับน้องดอกไม้
ทุกคนดูน้องใหม่ดิน้องใหม่วิ่งไปนู่นละ พี่โยมใจเย็นนะพี่โยม พี่โยมใจเย็น
คือเราเดาอารมณ์เขาไม่ถูกนะพี่
ตอนนี้ผมเดา
ถ้าเขาโมโห
เคอ
ก็เด็ก ก็เด็ก
พี่โยม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมรู้ว่าพี่ยมเป็นพ่อแต่พี่ยมก็ต้องใจเย็นๆกว่านี้ ดอกไม้กลับกับพี่แฟงไหม ไม่กลับหนูอยากอยู่กับพ่อเหรอ ถอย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 พี่ยมโอ้ยโอ้ยพี่ยมพี่ยม พี่ยมใจเย็นใจเย็นพี่ยม พี่ยมเปลี่ยนไปมากเลยดูน้องใหม่มึงถอดรองเท้าเลยเหรอ โอ้โหมึงถอดรองเท้าเตรียมวิ่งทุกสถานการณ์ในวันเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวรอนะ
พี่ยมคนเดิมไปไหนแล้ว
คือเขายังไม่รู้คุยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
พี่ยมคุยไม่รู้เรื่องแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน อ่ะไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเรียกน้องดอกไม้แล้ว
ผมว่าทิ้งมัน
เราจะดู เราจะเอาไม้ทิ้งไปดิ
พอแบบถ้าเขาอยู่กับน้องทาสานี่ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ใช่แบบนี้ตั้งแต่เขาทะเลาะกันอ่ะ
อยู่นี่ห่างๆจากเขาเลย
เออเอาข้างๆนี่แหละ ไม่อยู่ใกล้อ่ะ
อยู่ไกลมันเสียง
อันตรายอ่ะ
แต่พี่ยมก็ทำไม่ถูกนะพี่เพราะไปเอาตัวน้องดอกไม้มาแบบนี้
พี่โยม พี่โยม ทีหลังพี่โยมไปพี่โยมก็ทำไม่ถูกนะพี่โยมเอาน้องดอกไม้กลับมาแบบนี้พี่โยมต้องขออนุญาตผมนะ ใช่ลูกพี่โยมผมเข้าใจ ตอนนี้ เรียกพี่โยมยังไง พี่โยมก็ไม่ฟังทุกสถานการณ์ดอกไม้หนาวยังลูก ไม่หนาวเหรอ พี่แฟรงค์ดูหนูหนาวแล้วนะ หนูไม่กลับกับพี่แฟรงค์เหรอลูก น้องดอกไม้ก็เหมือนไม่สนใจผมเลยนะฮะ ผมพูดอะไรไปน้องดอกไม้ก็ไม่สนใจเลยนะ เหมือนน้องดอกไม้เล่นกับพี่โยม เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยเองแล้วกัน พี่โยม พี่โยมใจเย็นนะ ผมอะ พี่โยมผมอยากแค่พาน้องดอกไม้กลับไปบ้านกลับไปอยู่กับผม ผมรู้ว่าลูกพี่โยม ดอกไม้กลับกับพี่แฟรงค์ไหม ทำไมอ่ะหนูไม่หนาวเลยลูก ใจเย็นนะพี่โยม
คือพี่แฟรงค์นะได้ไปคุยกับพี่ยมนะทุกคน พี่แฟรงค์ไปเจรจากับพี่ยมนะ
พี่โยมใจเย็นนะพี่โยมโอเคโอเคโอเค
พี่ยม
พี่โยมใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โยม พี่โยมไม่ฟังอะไรผมแล้วอ่ะ พี่โยมไม่ฟังไม่ว่าน้องดอกไม้ก็ไม่เอาเลยเรียกมาน้องดอกไม้ก็ไม่กลับ
คือเหมือนน้องดอกไม้ก็เปลี่ยนเลยนะ
ดูน้องดอกไม้เปลี่ยนเหมือนเอาหินเนี่ยขว้างใส่ ผมเลยอ่ะ ผมเสียใจมากเลยนะทุกคน น้ำตาแทบไหลอ่ะ
ชี้หน้าแล้ว
เขาชี้หน้าผมแล้วเขาทำอะไรวะ ดอกไม้
ดอกไม้
มาไหมลูก มาเร็วดอกไม้ ดอกไม้มาไหม
มา
ดอกไม้เร็ว ดอกไม้ พี่โยมพี่โยมใจเย็นพี่โยม พี่โยม
ตกเดียวกันนี่ลูกใหญ่เลย
ไม่ต้องเข้าไปแล้วพี่โยมแกไม่ยอมแล้ว พี่โยมแกไม่ยอมแล้ว
มึงเอาไหม
น้อง
พี่โยม ถ้าพี่โยมถามแบบนี้ผมจะเอาตำรวจมาจับนะ
มีไฟ
พี่โยมพี่โยมใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โยม แต่พี่โยมทำแบบนี้ไม่ถูกต้องหรอก ผมรู้ว่าลูกพี่โยมแต่พี่โยมทำไม่ถูกต้อง ทีหลังอ่ะพี่โยมอยากได้น้องดอกไม้บอกผมสิไม่ใช่พี่โยมไปขโมยมาแบบนี้ น้องดอกไม้ด้วยความที่เป็นเด็กก็คิดถึงพ่อด้วยนะทุกคน
คือ
ก็เลยเห็นพ่อเรียกพ่อน้องก็ต้องวิ่งมาแหละ
ตอนที่เราไปเจอน้องครั้งแรกนี่
ผมเข้าใจดี พี่ยมไม่อะไรกับพวกเราแล้วแหละ ทุกคนคือถ้าจะให้ผมปะทะกับพี่โยมก็ผมก็คงทำเขาไม่ลงนะ ผมก็ท
ถึงทำเข้าลงก็แบบเดี๋ยวก็น้องดอกไม้เสียใจ
พี่แบงค์ก็ดูตัวเขาพี่ตัวมันเริ่ม
ำไม่ลงหรอก เพราะว่าเราผูกพันกันมานานมากอะ
คือพี่ยมได้เจอน้องทาตานอีกไหมพี่ยม โอเค
ไม่รู้ว่าเขาได้เจอกับทาซานแล้วก็พ่อน้องทาซานหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ตอนเนี้ยอยากได้คืนน้องดอกไม้มากๆ
น้องดอกไม้
น้องดอกไม้ขา
งานพี่มาเร็ว
น้องดอกไม้ลูก กลับกับพี่แฟรงค์ไหมคะ กลับกับพี่แฟรงค์ไหม เหมือนน้องจะกลับอ่ะ พี่ยมห่วง พี่ยมให้น้องกลับไปอยู่กับผมเถอะ น้องจะได้มีอนาคต โยม อะไรอ่ะ พี่โยมบอกอะไรกับน้องดอกไม้อ่ะ เฮ้ย ดอกไม้กลับกับพี่แฟรงค์ไหมลูก ไม่กลับหรอ พี่โยมเอาไปไหน
ไปไหน
โอ้
พี่โยม
พี่โยมเอากลับเข้าป่าไปแล้ว บอกพวกมึงแล้วว่าให้พวกมึงดูน้องดีๆ พวกมึงดูน้องไม่ดี พี่โยมมาเอาไป เนี่ยเขาเข้าป่าไปแล้ว มึงไปตามรอบนี้เขาเอามึงแน่ ทุกคนครับ แบบนี้เลยนะ ตามคลิปเลยนะ พี่ยมเขาไม่ยอม น้องหลง ตามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเขาไม่คืนอ่ะ มึงไปพูดกล่อมไงเขาก็ไม่ฟังหรอกตอนเนี้ย
ขโมยกลับไหมพี่
ฮะ
ขโมย
มึงจะรู้เหรอว่าเขาอยู่ตรงไหน โอ้ย ทุกคนฮะ น้องแฟรงค์ไม่ใช่คนใจดำนะ ในเมื่อพี่ยมเขาไม่ยอมให้น้องดอกไม้กับผมนะ ผมก็ต้องปล่อยแบบนี้นะฮะ คือพี่ยมเขา ทำทุกกรณีอ่ะ ให้พวกเรากลับบ้านไม่อยากคุยไม่อยากสนทนาอะไรกับเราเลย ทุกคน พี่ยมไม่ยอมนะ คือจะปาขว้างเราอย่างเดียวเลยอ่ะ เอามุงเอาไม้ไล่พวกเราเอาหินไล่ ดูดิ ไปแบกหินมาก้อนเบ้อเร่อก้อนเนี้ยต้องมีหนัก10 กว่าโลอ่ะ แล้วก็ดูไม้นี่ดิ ไม่ใช่ใจดำหรือว่าอะไรนะในเมื่อพี่ยมเขาอยากได้ลูกเขานะผมก็ทำเต็มที่นะขอคนเต็มที่แล้วนะพี่ยมเขาไม่ยอมนะ ทุกคนจะให้ผมทำยังไงนะฮะ ชุดก็ชุด น้องดอกไม้ก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไรมาเลยมีชุดเดียว นะครับผม ทำไงอ่ะ น้องใหม่
ไม่รู้พี่
ฮะมึงยิ้มมึงก็ทำอะไรไม่ได้ คนอื่นเขาเซ็งเขาเศร้ากัน ถ้ามึงเนี่ยถ้ามึงไปเอาน้องดอกไม้มาให้กูได้กูให้มึง10,000
ไม่เอาครับ
ไม่กล้าหรอกกูก็ไม่กล้าพี่โยมอย่างเงี้ย คงต้องกลับอ่ะ เขาหายแลบไปกับป่าแล้ว เอาไง เอาไงกลับ ต้องกลับใช่ไหม ต้องกลับอีกเดียว ทำอะไรไม่ได้พี่โยมเขาไม่ยอม ทุกคนผมก็อยากเอาน้องดอกไม้กลับนะแต่พี่โยมเขาไม่ยอมนะฮะไม่ยอมอย่างมาก ไปพวกเราก็ต้องคงต้องกลับน้องก็คงต้องอยู่ในป่า เนี่ย ลำบากชิบหายต่อไปเนี่ย น้องจะอยู่ยังไงกูยังไม่รู้เลย คืนนี้ผมนอนไม่หลับแน่นอน เครียด จริงนอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับอย่างเดียวแหละ คนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะมาหาเขาอีกผมไม่ยอมหรอก